นักเรียนลูกหลานครูบาอาจารย์มาจากมุกดาหาร มาพักค้างวัดหลวงพ่อ แต่ตามไม่จริงก็ เป็นผลดี เยาวชนคนของชาติ น่าจะเข้ามา เห็น ไม่ใช่ว่าจะอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียว ควรจะออกไปดูนอกบ้านบ้าง แต่ว่าการออกไปดูนอกบ้านนั้น ผู้นำหรือว่าผู้เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือครูบาอาจารย์ น่าจะนำไป ดูสถานที่ ที่ไม่เป็นพิษเป็นภัย ก็พร้อมกันก็ให้เกิดประโยชน์ ไม่ใช่ว่านำไป สถานที่เป็นพิษเป็นภัย อันนั้นไม่ดี สถานที่เป็นพิษเป็นภัยพวกเราก็รู้ว่าสถานที่เช่นไร แต่ถ้าหากว่านำไป สู่สถานที่การศึกษาเป็นการทัศนศึกษา เราอยู่แต่ในบ้านในเรือนของเราอยู่ในสถานที่ของเรา ปัญญาสติปัญญาของเราก็คับแคบ เพราะเราไม่ได้เห็นที่อื่นของเขาไม่มีการเปรียบเทียบ เราอยู่ที่โรงเรียนของเราเราก็ว่าดีแล้วล่ะขนาดนี้ แต่ถ้าว่าเราไปดูที่โรงเรียนคนอื่นบ้างไปดูบ้านคนอื่นบ้าง ความสะอาดสะอ้านเป็นยังไงเราก็จะได้นำ สิ่งที่มันดีมาปรับปรุงแก้ไข การเป็นอยู่ของเราให้ดีขึ้น แต่ถ้าว่าเราไม่เคยไปที่ไหนเลย พอมาพูดเขาพูดอะไรให้ฟังเราก็ของเราได้ดีที่สุดแต่พอไปดูที่ของเขาแล้วโอ้ ของเราเทียบไม่ติดอยู่ในใจนะ แต่จะพูดออกข้างนอกหรือไม่พูดเท่านั้นแหละแต่บางคนก็ยังทิฏฐิมานะ ถึงยังไงก็ตัวเองดี วันยังค่ำเด่นดีเก่งกว่าเขาวันยังค่ำแต่ที่แท้จริงแล้วส่วนลึกเข้าไปแล้ว เราสู้เขาไม่ได้ ในความรู้สึกของเรา สิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าท่านว่าเราโดยมากจะยกตัว สูงกว่าใครอื่น อันนั้นคือตัวกิเลสในหลักของพระพุทธศาสนา เพราะนั้น พวกเราไปณสถานที่ใดสิ่งที่ว่ามีประโยชน์ มีคุณค่า เราก็ควรจะเปิดประตูรับสิ่งเหล่านั้นเข้ามา แต่ถ้าว่าการไปดูแล้วแต่บางคนขาดสติขาดปัญญา ขาดความสำนึก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำที่นำไปดูในสถานที่ อัปมงคลสถานที่ไม่เป็นมงคล พาเด็กเข้าไปดูพาเด็กเข้าไปศึกษา ก็เด็กก็ไปเห็นเข้าไปแล้วก็จับจิตติดจิตติดใจได้ง่าย เมื่อติดจิตติดใจได้ง่ายแล้วก็เลียนแบบเขา พอเลียนแบบเผาเข้ามาผู้ใหญ่ก็โวยวาย โวยวาย ว่าเด็ก เป็นอย่างนู้นเด็กเป็นอย่างนี้ แต่ที่แท้ก็คือผู้ใหญ่เป็นผู้พานำไป อันนี้การทัศนศึกษาเนี่ย ถึงอย่างไงก็ตามถ้ามันล่อแหลม ก็ไม่ควรจะพาไป เพราะว่าไปแล้วเด็กอาจจะรับไม่ได้ หรือเด็กอาจจะซึมซับได้เร็ว หรืออาจเด็กอาจจะ ไม่มีสติปัญญาพอที่จะแยกแยะได้ อันนี้ผู้ใหญ่ก็ต้องได้คิดเหมือนกัน อย่างในหลักของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่านก็สอนพระที่เขามาบวช ท่านได้ให้ไปเยี่ยมป่าช้า คำว่าป่าช้าเนี่ยเป็นที่ขยะแขยงนะ เป็นที่ขยะแขยงเป็นที่ น่าเกลียด น่ากลัว เพราะป่าช้าในเมืองประเทศอินเดียเวลาคนตายแล้วก็ไปโยนทิ้งในป่าช้า ไม่ได้เผาไม่ได้ฝัง มีแต่อีแร้งอีกา สัตว์ป่าแมลงวัน ตอมหึงไปหมด ยุคสมัยนั้น ไม่ได้พิถีพิถันเท่าที่ควร เพราะคนเขาเยอะ แต่ในยุคสมัยนั้นในพระไตรปิฎกท่านก็ว่า เวลาใครตายแล้วเอาผ้าห่อพันๆเสร็จแล้วก็ไปโยนทิ้งป่าช้าเป็นอาหารของหมาจิ้งจอกหมาใน อีแร้งอีกา แมลงวัน สัตว์ป่าต่างๆมาแทะมากินหมาบ้านมันนั่น ไปกิน เรียกว่าป่าช้า ว่าป่าช้าผีดิบ คือคนตายใหม่ๆแล้วก็ไปโยนเข้าไป อันนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกให้ไปเยี่ยมป่าช้าให้พระสอนให้ไปเยี่ยมป่าช้า ในเมื่อไปเยี่ยมป่าช้าไปเห็นป่าช้าแล้วมีความรู้สึกอย่างไร ไปเห็นกระดูกเกลื่อนไปหมด แล้วไปเห็นแมลงวันเต็มหึงไปหมด สัตว์สาราสีกัดแทะ มนุษย์ กินคนกินคนที่ตายแล้ว แต่ตามไม่ยิง ถ้าไปเห็นอย่างนั้น ก็น้อมเข้ามาหาตัวเองว่านี่ร่างกายของเราเนี่ย อีกสักวันหนึ่งเขาก็ต้องเอามาโยน ทิ้งในป่าช้า หมูหมา สัตว์ป่าอีแร้งอีกา แมลงวัน ก็จะตอมหึงอย่างเนี้ย ไม่เป็นอย่างอื่น อันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าสอนให้ไปเยี่ยมป่าช้าให้ไปเห็นสภาพ ความเป็นจริงและก็เกิดความเบื่อหน่าย จิตใจก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นคล้ายๆเขาร่างกายของเราคนเราเนี่ย ไม่น่าจะลุ่มหลงมัวเมา ถ้าหากว่าเราไม่เห็นว่าร่างกายของเราเป็นของเสร็จสวยงดงามนะมันจะหลงในกายพอหลงในกายแล้วก็หลงอย่างอื่นไปตั้งเยอะแยะเท่านี้ ถ้าไม่หลงในกายแล้วก็จะไม่มีสิ่งที่มันจะหลง อันนี้คือจุดประสงค์ของพระพุทธเจ้า คือให้พระภิกษุเข้าไปเยี่ยมป่าช้า แต่การไปเยี่ยมป่าช้าเนี่ยท่านก็บอกว่า ให้ไปเยี่ยมป่าช้า คนที่มันตายไปนานแล้วให้เป็นกระดูกแล้ว หรือว่าเนื้อหนังมังสาผุพังไปแล้วหรือว่า เป็นกลิ่นที่อสุภะปฏิกูลไปแล้ว อย่าไปดู อย่าไปเยี่ยมป่าช้าคนที่ตายใหม่ อย่าไปดูคนที่ตายใหม่ คล้ายๆว่าเมื่อคนตายใหม่ อย่างลูกศิษย์เป็นผู้หญิง ก็ไปเห็นซากศพของผู้ชาย หรือว่าลูกศิษย์เป็นพระ ไปเห็นซากศพของ เพศตรงข้าม ทั้งที่จะเป็นอสุภะปฏิกูลกลับเป็นตัวกิเลสขึ้นมา พระพุทธเจ้าห้ามอย่าไปดู ในซากศพที่พึงตายใหม่ ท่องไปดูซากศพที่ตายเก่าก่อน แต่พอจิตใจของเรา เข้มแข็งขึ้นมาแล้วยังค่อยไปดูซากศพที่ตายใหม่ เมื่อตายใหม่แล้วทีนี้มองเห็นคน ถึงจะเสร็จสวยงดงามยังไง เมื่อจิตใจของเราเข้มแข็งแล้วเราก็จะแยกแยะได้ออกทั้งหมด เห็นร่างกายของเราที่นั่งอยู่นี่กันนี่ มีแต่กระดูกเป็นโครงอยู่นั่น มีตับไตลำไส้ ด้วยกันทั้งหมด อันนี้เมื่อเห็นสิ่งที่เป็นสองสกปรกเห็นกระดูกเกลื่อนไปแล้ว ก็มาเห็น ธรรมดาแต่จากนั้นก็มาเห็นคนตายใหม่ๆจากนั้นไปมาพิจารณาคนมันก็เห็นไปได้ในแถวแนว เกิดความเบื่อหน่ายคลาย แต่ถ้าหากว่าจิตใจของเรายังไม่เข้มแข็งเราไปดู อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านห้าม ทั้งที่มันจะไปแก้กิเลสกลับไป เป็นเครื่องผูกมัดทางจิตใจเข้าไปอีก อันนี้เรามาเปรียบเทียบได้ว่า ลูกหลานของพวกเราก็เช่นเดียวกันถ้าพวกเราลูกหลานของพวกเรา จิตใจยังไม่เข้มแข็งพอจิตใจยังแยกแยะไม่ได้ แต่ได้ให้เขาดูในสิ่งที่ไม่ควรให้ดู ให้เห็นในสิ่งที่ไม่ควรให้เห็น ให้พูดในสิ่งที่ไม่ควรให้พูด พาไปพูดพาไปล่องลำทำเพลงสนุกสนานเฮฮา ออกนอกลู่นอกทาง ไปในเขตอบายมุข ลูกหลานของเรายังแยกแยะไม่ได้ แต่ผู้นำพาไปในจุดนั้น ก็ทำให้ลูกหลานของเราเสียได้ง่ายๆเหมือนกัน เพราะนั้นผู้นำที่จะแนะนำสั่งสอนลูกศิษย์หรือว่า ลูกหลานของพวกเราเนี่ย ควรจะสำเนียกสำนึกเหมือนกันนะหลวงพ่อว่า อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้พระภิกษุไปเยี่ยมป่าช้าอย่างนี้ ท่านก็ยังมีเทคนิคในการเยี่ยมอีกต่างหากว่าควรจะเยี่ยมยังไงควรจะเห็นอย่างไรก่อน อันนี้ก็เหมือนกันถ้าว่าลูกหลานของเราเข้มแข็งรู้จักแยกแยะแล้ว ดูอะไรก็ได้ทีนี้แต่ถ้าใหม่ๆมัน เกาะยึดติดในสิ่งเหล่านั้นเข้าไปแล้วทำให้เป็นคนเลวได้ง่ายๆเหมือนกัน เพราะว่าผู้นำพาไปดูในสิ่งที่ไม่ควรจะให้ดูให้เห็น เพราะนั้นการเป็นผู้นำ ที่จะนำไปสถานที่ต่างๆแต่ว่าการนำไปนั้นก็เป็นการดีเป็นการทัศนศึกษาแต่ว่าการทัศนศึกษา ควรจะนำไปดูสถานที่ ควรศึกษา อย่างพวกลูกหลานมาวัดวาศาสนาอย่างเนี้ย มาเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าท่านอยู่สภาพเช่นไร มาอยู่ป่าอย่างไรอยู่ในความสงบอย่างไร จากนั้นก็ได้ยินครูบาอาจารย์หลวงพ่อหลวงตาแนะนำสั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนดีนะ อย่าไปทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง ถ้าทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องแล้ว อันดับแรกก็เสียตนเองก่อนจากนั้นก็หนักใจผู้ปกครองพ่อแม่ที่ท่านเลี้ยงดูเรามายากลำบาก ก่อนที่ท่านจะเลี้ยงดูเรามาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาขนาดนี้ ค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองไปเท่าไหร่ ไม่มีพ่อแม่ผู้ใด คิดคำนวณออกมาว่าเลี้ยงลูกคนนี้หมดเงินเท่านั้นค่าเสียหายเท่านี้ไม่มีพ่อแม่คนใด ประเมินค่าใช้จ่าย เพราะว่าความรักยิ่งกว่าทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ เพราะทรัพย์สมบัติที่ได้มาทั้งหมดก็เพื่อลูก เพราะนั้นผู้ที่เป็นลูกก็ควรจะสำเนียกสำนึก ว่าพ่อแม่รักเราขนาดไหน ทุ่มเทสุดๆสำหรับเราเพราะนั้น ลูกหลานควรจะเป็นคนดี สิ่งไหนที่มันจะหนักอกหนักใจพ่อแม่อย่าไปลิทำอย่าไปทำสิ่งไหนที่มันไม่ดีอย่าไปทำให้ครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนเราหนักอกหนักใจ ถ้าว่าพวกเราคิดได้อย่างนี้แล้ว หลวงพ่อว่าการอยู่ร่วมกันเราเป็นครู ผู้เป็นครูก็สบายใจ ที่เป็นนักเรียนก็สบายใจ อย่างหลวงพ่อนี่เป็นหัวหน้าวัดอย่างนี้ ถ้าลูกน้องออกคนละทิศคนละทางความคิดความอ่าน ไปคนละทิศละทางไม่อยู่ในกรอบหลักธรรมวินัยหลวงพ่อก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันต้องเพ่นหนีออกจากหรือว่าอย่างน้อยก็ไล่หนีออกจากวัด เพราะเหตุไร ก็เพราะว่า ผู้ที่อยู่ด้วยกันไม่อยู่ในกรอบของหลักธรรมวินัยไม่อยู่ในกฎ ของศีลธรรม ไม่ว่าอยู่ในกลุ่มใดประเทศใดชาติใดโลกยุคใด ถ้าหากว่าทุกคน รู้จักสำนึก ในคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมแล้ว โลกทั้งโลกก็จะได้รับความ สงบสุขร่มเย็นแต่ถ้าว่า พวกเราออกนอกลู่นอกทาง ทำตามมัธยาใจทำตามอำเภอใจทำตามที่ตัวเองอยากทำแต่ตัวเองอยากทำนั้นไม่ใช่จะทำในสิ่งที่ดีนะโดยมากมันกิเลสอยู่ในจิตใจมันผลักดันออกไปทำในสิ่งที่คนอื่นรับไม่ได้แล้วว่าในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะกิเลสมันอยากทำ ถ้าว่าทำอยากทำนั้นอันนั้นเป็นธรรมทำในสิ่งที่ เหมาะสม รู้จัก สัมมาคารวะอันนี้คือพ่ออันนี้คือแม่อันนี้ปู่ย่าตายายอันนี้ครูบาอาจารย์ อันนี้บุตรหลานบุตรเหลน อันนี้ในฐานะของเราเราอยู่ในสถานะนี้เราควรจะทำอย่างไร เมื่อเราเป็นเด็ก เราก็ตั้งอกตั้งใจเรียนหนังสือ แล้วก็ช่วยการช่วยงานพ่อแม่บ้าง ไม่ใช่ว่าจะให้พ่อแม่หนักอกหนักใจอยู่ตลอดก็ไม่ถูก พอกลับมาบ้านเราพอจะช่วยพ่อแม่อะไรได้บ้างทั้งที่พ่อแม่ไปทำไร่ทำนา หาอยู่หากินมาให้ลูกเพื่อลูก แต่พอลูกกลับมาถึงบ้านโยน กระเป๋าตึงแล้วก็ไปหาเล่น ไม่ได้คิดที่จะปัดกวาดทำความสะอาดเลี้ยงไก่เลี้ยง หมูเลี้ยง อะไรสัตว์ในบ้านไม่เคยคิดจะตักน้ำ นึ่งข้าวก่อไฟเพื่อเลี้ยงครอบครัว มีแต่พ่อแม่ หามาเลี้ยงลูกตั้งหลายคนงกงันงันถ้าจะดุด่าว่ากล่าวก็กลัวลูกจะเสียอกเสียใจ กลัวลูกจะไม่พอใจ ทีนี้กับพ่อแม่ก็ทั้งอก ทั้งทุกข์ทั้งยากกล้ำกลืนอยู่ในจิตใจ ลูกก็ยิ่งไม่รู้จักทีนี้ ความหนักใจของพ่อแม่นั้นขนาดไหน ลูกก็มีแต่สนุกสนานเฮฮาไปเรื่อยพอกลับมา ไม่มีอะไรจะอยู่จะกินก็ดุด่าพ่อแม่อีกต่างหาก ผลที่สุดพ่อแม่เอาเงินให้เพื่อจะ เอาไปเพื่อการศึกษา เอาเงินนั้นไปซื้ออาหารกินซะทั้งที่ไม่จำเป็น ทั้งที่พ่อแม่ก็ทุกข์ยากผลที่สุดเป็นหนี้เป็นสินพลุงพลัง สิ่งเหล่านี้ถ้าว่าพวกเราทำไม่ถูกมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น แต่ถ้าว่าลูกพอใหญ่ขึ้นมาก็รู้จักหน้าที่พอกลับมาถึงบ้านถึงเรือนเอาปัดกวาดทำความสะอาด เลี้ยงสัตว์สาลาสิงดู น้อง ปัดกวาดบ้านเรือนสิ่งไหนที่มันไม่ดีก็จัดทำขึ้นมา อันนี้แปลว่าลูกที่ดีของพ่อของแม่ในครอบครัวนั้นก็มีแต่ความร่มเย็นผาสุขพ่อแม่ก็สบายอกสบายใจ ลูกเต้าก็สบายใจพ่อแม่ก็ทำงานอย่างหนึ่ง เราพวกเป็นลูกพอที่จะทำช่วยได้ก็ทำอีกอย่างหนึ่ง ต่างคนต่างช่วยกันคนละไม้ละมือครอบครัวนั้นก็เป็นผึกแผ่นขึ้นมา แต่ถ้าว่าทุกคน เอาแต่ใจของตัวเองอยากจะทำอะไรก็ทำ โดยมากมันไปทางต่ำอย่างที่หลวงพ่อพูดนั่นแหละ เพราะนั้นให้ลูกหลานฟังไว้นะ ถ้าว่าลูกหลานทำอย่างที่หลวงพ่อพูดให้ฟังเนี่ย ลูกหลานจะมีความ สงบร่มเย็นเป็นสุขครูบาอาจารย์พ่อแม่เขาเบาอกเบาใจ ไม่ว่าอยู่ณสถานที่ใดนะลูกศิษย์ลูกหาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็เช่นเดียวกัน ไปอยู่กับครูบาอาจารย์ อย่าให้ท่านหนักใจ เราไปอยู่กับใครก็ตามอย่าให้เจ้าของบ้านเขาหนักใจ เพราะว่าเมื่อไปถึงแล้วเราควรจะทำยังไง ปัดกวาดทำความสะอาด คนโบราณ ท่านจึงสอนว่าเมื่อไปอยู่บ้านคนอื่น ถึงจะไม่มีอะไร เอาดินเหนียวมาปั้น ลูกวัวลูกควายให้ลูกเขาเล่นก็ยังดีฮะ คล้ายๆว่าไม่ให้นิ่งดูได้ ถ้าว่าใครคิดได้อย่างนั้นแล้วไปอยู่ณสถานที่ใดมีแต่คนรัก แต่ถ้าว่าไปอยู่ณสถานที่ใด รู้จักแต่เวลากินเวลาอยู่ เวลาทำงานไม่รู้ อย่างนั้นไปอยู่กับใครใครก็หนักใจทั้งหมดอยู่กับพ่อแม่ก็พ่อแม่หนักใจ อยู่กับนายจ้างนายจ้างก็หนักใจอยู่กับครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็หนักใจ อยู่กับหมู่กับเพื่อนหมู่เพื่อนก็หนักใจ ไปอยู่กับใครก็หนักทั้งหมดแหละเพราะตัวเองทำขี้เกียจขี้คลานเห็นแก่ตัว เห็นแก่อยู่แก่กินเห็นแก่หลับแก่นอนเห็นแก่โม้แก่คุย ในสิ่งที่ไม่ดีอยู่กับตัวเองทั้งหมด ไปอยู่กับใครใครก็หนักใจทั้งหมด เพราะนั้นพวกเราทุกๆคนนะ มีอะไรก็ช่วยท่านอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ให้ท่านหนักใจ พยายามศึกษาให้รู้จักให้เข้าใจ เรื่องศีลธรรมเรื่องจริยธรรมพิจารณาอย่างไงภาวนาอย่างไงปฏิบัติอย่างไร อันนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกๆคนนั่นนะจะต้องศึกษาให้เข้าใจจากนั้นก็ประพฤติปฏิบัติ เพราะนั้นลูกหลานทุกคนนะ ที่มาวัดหลวงพ่อเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติสรุปแล้วคือให้เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่นะอย่าให้พ่อแม่หนักใจนะ ถ้าตอนนี้ไปหลวงพ่อจะให้พรนะท่านี้นะ ยะถาวาริวหาปู